สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีกุน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปีนี้ ในเรื่องเอ่อความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูว่าเอ่อ นับตั้งแต่วันนี้ไปนะความสัมพันธ์ของคุณ สิ่งที่ใครบางคน ที่คุณกำลังคบหาอยู่ในความสัมพันธ์นะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามา เอ่อพลังงานของไพ่ The Hangman ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่ The Star ที่เป็นไพ่กลับหัว นะอันนี้ก็บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า เอ่อเป็นสถานการณ์ที่คุณ จะต้องใจเย็นๆไปช้าๆในการคบหาดูใจกับใครบางคนนะไม่ว่า คนคนนี้จะมาในรูปแบบไหนก็ตาม จะเข้ามาในรูปแบบของการช่วยเหลือนะหรือว่าการที่เขาจะเข้ามาเสนอตัว เอ่อในเรื่องเอ่อผลประโยชน์การทำอะไรร่วมกันนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังเลยเพราะว่าใครบางคนเนี่ย อาจจะมีการสร้างภาพปกปิด ตัวตนแล้วก็เจตนาธาตุแท้ของเขานั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Hangman ที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วส่วน ไพ่ The Judgment เนี่ยก็เป็นตัวแทนของ ใครบางคนที่เขา ปกปิด ความคิดแล้วก็เจตนาของเขานั่นแหละที่ การที่เขาจะเข้ามา อยู่ใน ตรงจุดนี้ในความสัมพันธ์นี้หรือว่าการทำอะไร ร่วมกัน นะอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังเลยว่า คุณจะต้องใช้เวลาเพราะว่าดูแล้วเนี่ยนะคน คนคนนี้บางทีเขาอาจจะ ไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาให้เราได้รู้นะ อันนี้ก็ พลังงานของไพ่ The Judgment นะอันนี้ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่ บางทีเนี่ย เอ่อเขาจะเข้ามา สร้างภาพหรือว่าทำให้คุณ คอยตาม แล้วก็เอ่อทำกิจกรรมร่วมกับเขานะลงทุนหรือว่าทำอะไรร่วมกันหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยการที่คนคนนี้เนี่ย ไม่ได้มีหรือเป็นอย่างที่เขาอวดอ้าง นะแต่เขาอยากจะเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณเข้ามาตีเนียนกับคุณเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าดูจากหน้าไพ่แล้วผู้จัดกลัวว่า เอ่อ คุณจะไปเจอพวกไอ้สแกมเมอร์นะที่ตาม สื่อออนไลน์อะไรต่างๆที่บางทีอยู่ดีๆก็ทักเข้ามานะแล้วทำเป็นว่าโอ้โหตัวเองเป็นนักศึกษาอยู่ที่เชียงใหม่นะบางคนก็มีกิจการทำนู่นทำนี่เป็นนักปรึกษาทางการเงินนะไอ้สถานการณ์เหล่านี้เนี่ย เอ่อคุณจะต้องระวังเลยในช่วงเวลานี้เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะถูกหลอกถูกโกง นะถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานของไพ่ The Star ที่ปกติแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ที่ เหมือนกับว่า เป็นโอกาสเป็นความหวังที่จะเข้ามาแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างคุณเนี่ย จะมีทั้งคนที่จริงใจ และคนไม่จริงใจคนที่จะเข้ามาสนับสนุน ส่งเสริมช่วยเหลือกันหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นพวกที่ แฝงตัวเข้ามานะเพื่อที่จะมาเอาเปรียบ ในความจริงใจกับคุณ เพราะว่าพลังงานของไพ่ The High Priestess เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่า คนคนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณได้ร่วมงานกับเขาไปแล้วหรือว่าคุณได้คบหากับเขาไปแล้วนะ คุณก็จะได้เห็นแหละธาตุแท้แล้วก็เจตนาของคนคนนี้เพราะว่าพลังงานของไพ่ The Tower เนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่าบางคนนะถ้าเกิดว่า เอ่อ คุณยังไม่ได้ลงลึกในความสัมพันธ์นะอีกหน่อยคุณก็จะได้เห็นนะว่าเอ่อเจตนาของเขาเป็นยังไงหรือหรือว่าคำพูดแล้วการกระทำเนี่ยบางทีมันก็สวนทางกันมัน มันไม่ make sense อะกับบางอย่าง ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าเขาอวดรวยในโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเขาจะต้องให้คุณเอ่อช่วยเหลือเขาในเรื่องการเงินให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้อะไรที่มันเอาออกจากกระเป๋าคุณน่ะอย่าเด็ดขาดนะ เพราะว่าเอ่อพลังงานของไพ่ ราชินีพระจันทร์ไพ่ The High Priestess เนี่ย ถ้าเข้ามาขึ้น อยู่กับเอ่อไพ่ เอ่อ The Star นะแล้วก็ไพ่ The Hangman เนี่ย เอ่อไพ่ The Star เป็นไพ่ไพ่กลับหัวนะคนคนนี้อาจจะมาในรูปแบบของการเอ่อช่วยเหลือเสนอตัวเข้ามาช่วยเหลือเกี่ยวข้องกับคุณ เป็นตัวแทน ทำหน้าที่ บางอย่างให้กับคุณนะมีการเซ็นสัญญาหรือว่าทำอะไรร่วมกัน บางทีคนคนนี้เขาอาจจะใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ไม่ควร หรือว่าอาจจะใช้ หน้าที่ของเขา เอ่อเป็นการเอ่อสร้างภาพแต่เอาจริงๆแล้ว เอ่อมันจะออกไปในแนวต้มตุ๋นหลอกลวง ซึ่งพอ คนคนนี้ถ้าเขามีโอกาสนะถ้าเกิดว่าเขาเป็นตัวแทนของ ไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยหมายความว่าเขามีเจตนาไม่บริสุทธิ์ซ่อนอยู่ นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องจับตาดูเลยถ้าเกิดว่าคุณได้ร่วมงานกับเขาไปแล้ว หรือว่า เอ่อ คุณกำลังรับมือกับปัญหาอันนี้อยู่เพราะว่าคุณเริ่มที่จะมองเห็นแล้วล่ะเพราะว่าพลังงานของไพ่ The Tower เนี่ย เอ่อ คุณจะเริ่มเห็นพฤติกรรมอะไรบางอย่างของใครบางคนแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณ เสียเงินไปแล้วเซ็นสัญญาไปแล้วบางทีคุณจะต้องรอเลยแหละด้วยความอดทนกว่าจะได้เงินของคุณเนี่ยกลับคืนมานะ แล้วคุณจะต้องแบบบางทีคุณก็อาจจะต้องแบบว่าแกล้งโง่ไปกับเขานะทั้งทั้งที่บางทีคุณรู้แล้วว่า คุณถูกหลอกคุณถูก เอ่อคนคนนี้เอาเปรียบ ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องรู้จักแบ่งรับแบ่งสู้เลย ทำยังไงก็ได้ให้คุณเนี่ยได้เอ่อผลประโยชน์หรือว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ยเอากลับคืนมาให้ได้นะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนว่า มันอาจจะกำลังเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าเป็น ผิวเผินอะที่ตอนนี้คุณอาจจะ เอ่อ คบหาดูใจอยู่ก็ได้นะ ถ้าคุณได้ดูคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าคุณโชคดีคุณได้ป้องกันผลประโยชน์ของคุณไว้ได้เพราะว่าคนที่เข้ามาเสนอตัวช่วยเหลือคุณเนี่ย เขาไม่ใช่คนดีนะเขาไม่ใช่คนจริงใจโดยเฉพาะ ถ้าเป็นเอ่อ พลังงานของไพ่ The Hangman ที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ย คนคนนี้ต่อให้คุณไปพบเจอกับเขา ตามเอ่อศูนย์วิปัสสนานะหรือคุณไปเจอเขาที่วัดหรือว่าที่เชิร์ชอะไรบางอย่างในสถานที่ที่แบบว่า มันไม่น่าจะมีคนในลักษณะนี้นะที่เป็นพวกนักต้มตุ๋นหลอกลวงสร้างภาพอะ แต่บอกให้รู้ได้ บอกให้ได้รู้ไว้เลยว่าอันเนี้ยมันมีจริงแล้วคุณอาจจะเจอคนในลักษณะนี้นะ สิ่งที่เขาเข้ามาเสนอตัวช่วยเนี่ยเขาก็ต้องมองเห็นแล้วแหละว่าผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากคุณนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง เอ่อเตือนสติตัวคุณเองเลย ว่าอะไรที่มันดูแล้วไม่ชอบมาพากลหรือว่าการทำอะไรบางอย่างคุณก็ต้องตรวจดูเอ่อ หลักฐาน นะแล้วก็ตรวจดูสัญญาให้ดีคุณจะต้องมีพยานบุคคลอะไรด้วยนะในเหตุการณ์นี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณคบหาอยู่กับใครในช่วงเวลานี้ลงเงินไปแล้วอะไรประมาณนี้คุณก็ต้อง เอ่อ เตรียมหาทางออกหาทางหนีทีไล่เอาไว้เลยนะเพราะว่าไพ่ The Judgment เนี่ย มันเป็นสถานการณ์บางอย่างที่คุณจะได้รับบทเรียน จากใครบางคนถ้าเกิดว่า คุณได้หลวมตัวไปเอ่อ เชื่อคนคนนี้นะคือบางทีคุณยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้บางทีคุณก็ เอ่อ มีความสัมพันธ์กับเขาไปแล้วหรือว่าอาจจะทำอะไรร่วมกันไปแล้วในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ อันนี้คุณก็ต้องระวังนะเพราะว่า เอ่อ ในเวลาเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณได้คบกับใครบางคนอยู่ในช่วงเวลานี้ แล้วคุณก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ของคุณ นะถึงแม้ว่าคุณเริ่ม เริ่มเห็นแล้วแหละว่าเริ่มเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างที่ใครบางคนเนี่ย อาจจะไม่ได้จริงใจกับคุณหรือว่า เป็น สถานการณ์ที่ดูเหมือนว่า เขา เขาสร้างภาพให้คุณไว้ใจแล้วก็ การที่เขาเสนอตัวเข้ามาช่วยเนี่ย เขาไม่ได้แบบว่าช่วยแบบฟรีๆนะหรือว่าช่วยโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนหรือว่ามองเห็นผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ สุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะได้รู้ว่า เอ่อคนคนนี้เข้ามาเนี่ยมีเจตนาอะไรมีจุดประสงค์อะไรแล้วก็ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณพึ่งพาเขาได้ไหมนะเพราะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็กลัวว่าคนคนนี้เนี่ยเขาก็อาจจะมีใครอยู่แล้วในความสัมพันธ์ อาจจะคบซ้อนนะอาจจะเห็นคุณเนี่ยเป็นเอ่อ เอ่อเป็นตัวเลือกของเขาก็ได้ระวังในเรื่องของการ ตกเป็นมือที่สามของใครบางคนที่เขามาให้ความหวังกับคุณนะหรือใครบางคนเนี่ยเขาอาจจะมี คนที่เขาคบหาอยู่แล้วแต่เขาไม่บอกกับคุณ แต่คือเขาเข้ามาเนี่ย ดูว่า ระหว่างคนที่เขาคบอยู่กับคุณเนี่ย ใครที่จะให้ความสุขให้ผลประโยชน์กับเขา ได้มากกว่ากันนะบอกได้เลยว่า คนคนนี้อ่ะที่คุณกำลังคบหาอยู่อ่ะ เขาเป็นพวกสร้างภาพนะ เขาเป็นพวกแบบเอ่อ ไม่จริงใจ แล้วก็เอ่อคุณจะคาดหวังพึ่งพาจากเขาไม่ได้เลยแล้วดีไม่ดีเนี่ย เขาจะเข้ามาสร้างปัญหาให้คุณหนักใจด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องเตรียมรับมือแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มรู้แล้วล่ะว่าเขาเป็นยังไง คุณก็อย่ากระตกกระตากไปล่ะนะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบเนี่ย คุณก็ต้องแบบตลบหลังเขากลับนะ คุณจะต้องทำอะไรยังไงก็ได้อะที่เอ่อคุณจะได้ผลประโยชน์ของคุณอะคืนมาให้มากที่สุดนะ คุณอาจจะต้องใช้วิธีนุ่มนวล อาจจะทำเป็นแบบว่าเหมือนแกล้งโง่ไปตามน้ำกับเอ่อคนพวกนี้หรือว่าเหตุการณ์นี้ ถ้าเกิดว่าคุณได้ลงเงินไปแล้ว เซ็นสัญญาไปแล้ว แล้วคุณเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เบื้องบนต้องการสื่อสารกับคุณเลยนะ ในเรื่องของเอ่อความรักความสัมพันธ์ ซึ่งบางทีเนี่ย เอ่ออาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ตอนนี้คุณกำลังมีอยู่กับใครก็ได้ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเอ่อกำลังคบหาดูใจกันนะ แต่ในเร็วๆนี้เนี่ยคุณก็จะได้เห็นธาตุแท้ของเขาอะนะ อันนี้อาจจะไม่ใช่คู่ครองของคุณที่แบบว่าแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตใช้ชีวิตคู่ด้วยกันก็ได้นะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เอ่อแต่งงานแล้วใช้ชีวิตคู่กับคุณนะ แสดงว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเอ่อหรือว่าผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่าเนียนมาก แล้วก็มีความอดทนมากๆกับสิ่งที่เขาคาดหวังกับเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์กับเขาอะของเขาอะนะ กับการที่เขาอยู่กับคุณตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเอ่อเตรียมรับมือกับปัญหาเอาไว้เลย แล้วก็เตรียมเอ่อเฝ้าดูพฤติกรรมของใครบางคน ถ้าคุณไม่อยากที่จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบในความสัมพันธ์ แล้วในเรื่องของการที่คุณคบหากับใครบางคนก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองของคุณ บางทีในเหตุการณ์เนี้ยคุณอาจจะต้องทนกับความเสียเปรียบ แล้วก็คุณยังเอ่อตัดสินใจหรือทำอะไรไม่ได้ในช่วงเวลานี้ ถึงแม้ว่าคุณรู้ว่าคุณควรจะทำยังไงก็ตาม ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องดูถึงเรื่องเอ่อผลประโยชน์ ข้อดีข้อเสีย สิ่งที่จะตามมานะ อันนั้นก็อยากจะให้คุณเอ่อมีสติกับการตัดสินใจแล้วการที่คุณจะรับมือกับปัญหานะ ก็ขอให้คุณโชคดี แล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ